บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากกิจกรรม Bring Smiles Back to School กับการฟื้นฟูโรงเรียนวัดตุ๊กตา จังหวัดนครปฐม มหาอุทกภัยที่ผ่านมาได้สร้างความเสียหาย พร้อมทิ้งไว้ซึ่งคราบน้ำตาให้แก่ประชาชนเกือบทุกหย่อมหญ้า ด้วยเหตุนี้ บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน จึงร่วมมือกับพันธมิตรจิตอาสา ระดมกำลังเข้าฟื้นฟูช่วยเหลือประชาชน และโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในครั้งนี้
Power of Thai is such a great initiative, and it's so rare that private sector, such a huge company getting together, and we want to present it international communities.
ผมก็เป็นห่วงโรงเรียนที่น้ำท่วมมากกับผมนะอยากจะให้บริษัท Thaibeverage เนี่ย ช่วยดำเนินการเพื่อแบบวันนี้นี่จะเป็นสิ่งดีมากและเป็นประโยชน์แก่การศึกษาของประเทศชาติต่อไปในอนาคตขอบคุณ
ครั้งนี้ถือว่าเป็น <laughs> เกียรติอย่างสูงเลยที่ได้รับเกียรติจากทางไทยเบฟและกลุ่มบริษัทที่เข้ามาร่วมตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากเลย
ขอบคุณพลังน้ำใจไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไทยเบฟขอบันทึก กิจกรรม Bring Smiles Back to School กับการฟื้นฟูโรงเรียนวัดตุ๊กตา จังหวัดนครปฐมเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่า